สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่เป็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เป็ดจะมาสอนการคิดสองตัวตรงจากผลไทยเที่ยงและไทยบ่ายค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ โดยในวันนี้นะคะ พี่เป็ดจะใช้ผล การออกหวยหุ้นรอบวันที่ สิบห้า กุมภามาเป็นตัวอย่างในการคำนวณให้ดูนะคะ เมื่อเราได้ผลมาเนี่ยวันที่ สิบห้า กุมภาน้องๆดูนะคะ เราใช้เราต้องตีกรอบตรงนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะมานำมาจัดเป็นชุดสองตัวตรงนะคะ สอง ห้า สี่ สาม ศูนย์ นะคะ ถ้าน้องๆยังจำได้เนี่ย ห้า สี่ สาม ศูนย์ การนำมาคำนวณจัดเป็นสองตัวตรงก็คือ ห้า สี่ ห้า สาม ห้า ศูนย์ สี่ สาม สี่ ศูนย์ และ สาม ศูนย์ นะคะ ค่ะ เราก็จะจัดได้แบบนี้ เรามาดูกันว่าในวันที่ สิบหก มาแต่เช้าเลยค่ะ น้องๆ เห็นแล้วนะคะ แล้วเรามาดู ที่ตำแหน่งเดิมค่ะ ของรอบไทยเที่ยงและไทยบ่าย สองตัวบนนะคะ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด วันรุ่งขึ้นนี่ออกรอบเที่ยงค่ะ แล้วก็ดูตำแหน่งเดิมค่ะ ศูนย์ เจ็ด มีเจ็ดซ้ำหนึ่งตัวนะคะ ลืมไม่เอ่ย ต้องเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นหนึ่งค่ะ เป็น ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง นะคะ พอวันที่ สิบแปด เนี่ยมาแต่เช้าเลย แล้วเราก็มาดูตำแหน่งเดิมค่ะ สี่ มีสี่ซ้ำ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ น้องๆจำได้ไหม เปลี่ยนเป็นศูนย์นะคะ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า พอวันรุ่งขึ้น สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ก็ออกมาแต่เช้าเลยค่ะ และอย่างนี้สูตรนี้ง่ายไหมคะ เนี่ยน้องๆก็ลองไปคำนวณดูนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่มาในสี่รอบหรือมันก็จะไม่ไม่เกินสองวันค่ะ แป๊บเดียวเอง แล้วในการตาม ยี่สิบสี่ ตัวเนี่ยนะคะ จะได้เงินกำไรเนี่ยมากกว่าสูตรรูดมากๆเลยค่ะ เอาน้องๆลองเอาไปใช้ดูนะคะ
น้องๆจะเห็นได้ว่าสูตรวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปไม่ลับลำดับถัดๆไปของหวยหุ้นพี่เป็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ